อยู่ๆดราม่าไปโผล่ที่เธอคนนี้ค่ะ เธอหรือเปล่าดาราขอล่องเรือฟรี เจ้าตัวโผล่รีบชี้แจงด่วนค่ะ กรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์แฉนะคะว่ามีดารานั้นชอบมาขอล่องเรือฟรีค่ะ โดยระบุว่าทำไมดาราเนี่ยชอบมาขอเที่ยวฟรี แล้วบอกว่าแลกกับรีวิวทั้งที่รายได้ของพวกผมเนี่ยในแต่ละงานมากกว่าเงินเดือนทั้งเดือนของคนเรืออีก คุณดาราจะรู้ไหมครับว่ายอดขายเรือมันไม่เหมือนกับยอดขายครีม เสื้อผ้า เครื่องประดับนะครับ เรือราคาเป็นแสนครึ่งแสนไม่ต้องรีวิวก็มีลูกค้าเด้อ เฮ้อแทนที่จะจ่ายเงินเหมือนลูกค้าคนอื่นๆ แล้วลงรูปให้ด้วยใจที่อยากจะช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวจริงๆ นี่มันคือผลประโยชน์ไม่ใช่จิตกุศลครับ แล้วเอาไปสร้างภาพว่าช่วยเหลือคนไม่ให้ตกงาน แล้วก็จะเจอกับคนพวกนี้ตลอดทุกซีซั่นแน่นอนแล้วค่ะ สาวคนนี้ที่ถูกโยงมาถึงประเด็นนี้ก็คือสาวน้ำเพชรตียภา ซึ่งเธอเองเจ้าตัวเนี่ยก็เที่ยวทะเลภูเก็ตบ่อยครั้งละค่ะ งานนี้สาวน้ำเพชรไม่รอช้า ไม่ปล่อยให้คนสงสัยนาน รีบออกมาชี้แจงเรียบร้อยค่ะ ยืนยันว่าไม่ใช่ดารารายดังกล่าวแน่นอน ข่าวดาราที่ขอร่องเรือฟรีที่ภูเก็ต มีคนทักมาถามเพชรเยอะมากว่าใช่เพชรไหมเพราะว่าเพชรเนี่ยไปภูเก็ตบ่อย ถึงจะไม่ใช่ดาราดัง แต่เพชรก็ไม่เคยขอของใครฟรีๆถ้าเกิดให้ลงโปรโมทให้ก็จะขอจ่ายในราคาพิเศษ หรือราคาต้นทุน เพราะเข้าใจทุกธุรกิจท่องเที่ยวอย่างการร่องเรือเนี่ยคือต้นทุนก็ต้องมีน้ำมันและค่าพนักงาน รวมถึงผลกระทบของโรคระบาดโควิดอีก ที่ผ่านมาทำให้ธุรกิจการล่องเรือท่องเที่ยวซบเซามากเพชรเป็นคนหนึ่งนะคะที่จะชอบแบบว่าสเปนพ่วงเงินในการช่วยเหลือคน ใครที่เคยดูแลเพชรจะรู้ดีว่าเพชรเนี่ยเป็นคนที่ทิปหนักมาก แต่ในด้านของการโปรโมทธุรกิจนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของการถ่ายรูปสวยงาม หรือโปรโมทเรือให้คนรู้จักค่ะ อาจจะเป็น part ของดาราที่ต้องดังระดับหนึ่งของธุรกิจเรือนะ ถึงจะคิดว่าคุ้มค่าต่อการลงทุน อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ซึ่งก็เคยมีธุรกิจเรือติดต่อเพชรมาเหมือนกันว่าเราเนี่ยต้องดูความเหมาะสมแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการมีคนไปขอนอกจากเขาจะเชิญมานะคะ ซึ่งเจ้าตัวเองโพสต์ที่ลงก็อาจจะต้องระบุนิดนึงนะคะ ว่าดาราผู้หญิงหรือผู้ชายให้มันแคบลง ไม่อย่างนั้นดาราทั้งวงการที่ชอบไปเที่ยวภูเก็ต เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีก็อาจจะโดนเป็นขี้ปาก โดนเมาส์ไม่ดีแบบนี้ก็ได้ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เจ้าตัวเองก็ออกมาชี้แจงเลยละค่ะ พร้อมกับแนบรูปภาพให้ได้เห็นกันด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็แนบรูปภาพนี้ข้อความมีประมาณว่า เจ้าตัวจะไปเที่ยวแล้วก็บอกว่ารับเกาะนาคาบ่าย 2:30 นาทีล่องไปเกาะไข่ล่องกลับจากเกาะไข่ชมพระอาทิตย์ตก ส่งที่เกาะนาคา คิดเฉพาะค่าน้ำมันกับพนักงานอยู่ที่ราคา 15,000 บาทครับ ให้โอนบางวุฒเตรียมผ้าเช็ดตัว เครื่องดื่มขนมนิดหน่อยตามนี้นะ พี่แจ้งคุณดูแลแล้ว ส่งเบอร์เขาให้แล้ว เดี๋ยวเขาโทรหา พร้อมกันนี้เธอก็แนบสำหรับสลิปเงินที่เธอจ่ายโอนเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่าเคลียร์ดราม่าชัดเจนทุกประเด็นค่ะ